สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมูเตรู้นะคะวันนี้มาในธีมแบบตรุษจีน <laughs> ตรุษจีนแบบอลังการหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ถึงวันตรุษจีนแล้ว เพราะว่า episode ที่แล้วเราพูดถึง วันที่ 14 กุมภาก็คือวันวาเลนไทน์นั่นเอง และอีกหนึ่งวันสำคัญนั่นก็คือวันตรุษจีน หรือวันปีใหม่ของคนจีนนะคะ เรียกง่ายๆเลยคือวันตรุษจีนเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบวันเขาเรียกว่าวันปีใหม่ของคนจีนนั่นเองเขาก็จะมีการซื้อจับจ่ายใช้สอยมาไหว้บรรพบุรุษหรือจะมาเที่ยวกับครอบครัวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราวันนี้นะคะเราจะมารู้ลึกกันเลยว่าในแต่ละวันนี้เขาจะมีใจความสำคัญอย่างไรบ้าง นะคะวันแรกเลยนะคะก็คือปีนี้ตรุษจีนนะคะเขาจะเริ่มกันจับจ่ายใช้สอยกันตั้งแต่วันที่ 10 เลยนะคะเพราะว่าเขาจะต้องเตรียมการที่จะต้องไหว้ในวันเช้าวันต่อมานั่นก็คือวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะคะวันที่ 11 เนี่ยเขาจะเป็นวันไหว้นะคะหลายคนเขาก็จะมีการแบบไหว้ตามประเพณีของคนจีน หรือจะเอารถมาไหว้นะคะตามเขาเรียกว่าตามบรรพบุรุษที่เขาแบบว่าสืบทอดต่อกันมานะคะอ่ะมาถึงอีกหนึ่งวันนั่นก็คือวันเที่ยววันเที่ยวเนี่ยคือเป็นวันที่เขาบอกว่า คนในครอบครัวเนี่ยจะต้องออกจากบ้านนะคะบางคนเฮ้ยติดงานบางคนยังเด็กอยู่ก็ต้องไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาจะถือกันว่าเป็นวันที่จะต้องออกจากบ้านเขาถือว่าออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยห้ามอยู่กับบ้านเด็ดขาดในวันเที่ยวนะคะส่วนวันไหว้เนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเขาจะต้องแบบว่ามีการใช้อุปกรณ์ใหม่ๆอย่างเช่นพวกช้อนส้อมจานอะไรอย่างเงี้ยเขาถือว่าเป็นการต้อนรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในช่วง ปีใหม่นั่นเองนะคะมันเป็นความเชื่อของชาวจีนนะคะหรือชาวคนไทยเชื้อสายจีนนั่นเองนะคะ อ่ะในแต่ละวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่านิกได้พูดสาธยายไปแล้วนะคะแต่อีกที่หนึ่งที่จะต้องแบบว่ารู้ลึกรู้ดีเหมือนกันนั่นก็คืออาหารนะคะเพราะว่าอาหารในการไหว้เนี่ยเขาถือว่าสำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันจะต้องเป็นอาหารที่ถูกต้องตามหลักที่เขาตั้งไว้นะคะอาหารนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าเม็ดบัวเม็ดบัวนั่นจะถือ เนอร์เชีย <laughs> ไม่คัดด้วยนะคะจะถือนะอาหารนะคะก็คือจะมีเม็ดบัวนะคะเม็ดบัวเขาจะถือว่าการมีลูกนะคะเป็นผู้ชายนั่นเองเพราะว่าคนจีนเขาจะชอบแบบว่ามีลูกหลานเป็นผู้ชายเพราะว่าจะชอบแบบสืบตระกูลสืบนามสกุลนั่นเองนะคะอ่ะอีกหนึ่งอย่างก็คือเกาลัดนะคะเกาลัดเขาจะถือว่าเป็นเงินนะคะอาหารที่เป็นมงคลนะคะแล้วก็อีกอย่างนั้นก็คือสาหร่ายดำนะคะเพราะว่าสาหร่ายดำเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นความแบบว่าร่ำรวยนะคะเพราะว่าสาหร่ายเนี่ยมันจะออกเสียงในภาษาจีนที่แปลว่าเงินนั่นเองนะคะแล้วก็จะสื่อความแบบว่ามั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะสำหรับสาหร่ายดำนะคะ อาหารอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเต้าหู้หมักที่ทำจากถั่วแห้งนะคะ อาหารชนิดนี้เขาจะสื่อความหมายว่าร่ำรวยความมั่งคั่งนะคะให้กับครอบครัวนะคะแล้วก็มีทั้งความสุขความเจริญนะคะ อาหารต่อมานั่นก็คือหน่อไม้นะคะ เพราะว่าหน่อไม้เนี่ยเขาจะสื่อความหมายว่าเป็นความสุขนั่นเองนะคะ อาหารอีกหนึ่งชนิดนะก็คือปลาทั้งตัวนะคะเพราะว่าเขาจะสื่อความหมายว่าเป็นการที่จะอยู่ รวมกันนะคะคล้ายๆฝูงปลานะคะแล้วก็ อาหารอีกหนึ่งชนิดนั่นก็คือไก่ทั้งตัว เพราะว่าจะสื่อความหมายเป็นการที่ทำงานนะคะการเจริญก้าวหน้านะคะในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็มีความสง่างามนะคะในรูปลักษณ์ภายนอกนั่นเองนะคะต่อมานั่นก็คือไก่ที่เป็นมงคล2ตัวนะคะเขาถือว่า ง้อนไก่เพราะมีลักษณะคล้ายหมวกนะคะของขุนนาง สื่อความหมายมงคลถึงความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะแล้วก็ขันตรงต่อเวลาทุกเช้านะคะแล้วก็สะท้อนถึงการรู้หน้าที่ของตัวเองนะคะต่อมานั่นก็คือเป็ดนะคะจะสื่อความหมายว่าสิ่งที่บริสุทธิ์ความสะอาดนะคะความสามารถอันหลากหลายนะคะหมูนั่นก็คือหมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้อยู่ตลอดปีนะคะก็คือจะอ้วนเหมือนหมูแล้วก็มีกินมีใช้เงินทองไม่ขาดสายนั่นเองนะคะต่อมานั่นก็คือบะหมี่ยาวนะคะหรือหมี่ซั่วนั่นเองนะคะตามชื่อก็หมายถึงว่าความอายุยาวนะคะไม่ควรตัดเนื่องจากมีความหมายที่ชีวิตที่ยืนยาวนั่นเองในเรื่องขนมนะคะนอกจากจะมีอาหารที่เป็นของคาวแล้วนะคะเราก็จะต้องมีขนมมา อยู่ด้านข้างด้วยนะคะขนมจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาค่อยๆฟังกันเลยดีกว่าค่ะขนมนะคะก็จะมีขนมเข่งสื่อความหมายในความหวานชื่นนะคะราบรื่นในชีวิตความหวานอันสมบูรณ์นะคะขนมเทียนนะคะก็จะสื่อความหมายความหวานชื่นเหมือนกันนะคะแล้วก็ความราบรื่นนะคะจะมีรูปลักษณ์นะคะเป็นกลวยแหลมมีลักษณะเป็นมงคลเหมือนเจดีย์นั่นเองต่อมานั่นก็คือขนมไข่นะคะก็จะสื่อความหมายการเจริญเติบโตนะคะแล้วก็มีขนมอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือขนมฟูแหมก็คือตามชื่อเลยก็คือจะมีการแบบเฟื่องฟูนะคะรุ่งเรืองในทั้งการงานหน้าที่นั่นเองนะคะแล้วก็ซาลาเปาหมั่นโถนะคะจะมาสื่อความหมายว่าไหว้เพื่อให้เป่าใช้นะคะห่อโชคห่อลาภนั่นเองจันอับนะคะก็จะสื่อความหมายว่าเพิ่มพูนความสุขตลอดไปนะคะก็จะประกอบไปด้วยขนม5อย่างนั่นก็คือขนมถั่วตัดนะคะขนมงาตัดนะคะแล้วก็ขนมเคลือบน้ำตาลฟักเชื่อมขนมข้าวพองนะคะนอกจากจะมีของคาวแล้วนะคะก็จะต้องมีของหวานของหวานเสร็จก็จะต้องมีผลไม้ผลไม้ก็จะต้องเป็นผลไม้มงคลเช่นกันนะคะผลไม้มงคลนั่นก็จะมีกล้วยนะคะที่จะสื่อความหมายว่ากวักโชคลาภมีลูกหลานมีวงวานนะคะเครือสืบสกุลนั่นเองแอปเปิลหมายถึงความสันติสุขสันติภาพนะคะสาลี่ก็คือจะสื่อความหมายว่ารักษาคุณงามความดีรักษาโชคลาภเงินทองนะคะไม่ให้เสื่อมหายแล้วก็ส้มสีทองนั่นก็คือหมายถึงมหาสิริมงคลหรือโชคลาภนะคะประสบแต่สิ่งดีๆ สำหรับในครั้งนี้เนี่ยเราก็รู้ไปหลายเรื่องเหมือนกันว่า ของที่เราไหว้แต่ละอย่างเนี่ยมันสื่อความหมายว่าอย่างไรนะคะหลายๆคนก่อนหน้านี้ก็อาจจะยังไม่รู้เลยว่าตรุษจีนเนี่ยเขาต้องใช้ของอะไรไหว้เพื่ออะไรนะคะ แต่ความหมายและประวัติความเป็นมาเนี่ยคุณผู้ชมต้องรอติดตามชมในคลิปหน้าเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของประวัติความเป็นมาของวันตรุษจีนนะคะแต่วันนี้เรารู้แค่ว่าตรุษจีนเนี่ยควรที่จะไหว้อะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วโอ้หนักหัวมากเลย <laughs> นานๆที่จะได้แต่งหญิงนะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมแล้วก็กด subscribe ให้นิกด้วยนะคะสำหรับรายการมูเตรู้แล้วก็เพจ updateดวงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ